สายลมเย็นๆที่พัดมาบางเบา กับอากาศที่เย็นสบาย หลังจากที่ฝนห่าใหญ่ มันได้ตกลงมาก่อนหน้านี้ ส้ม สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอกำลังนั่งชมทีวี อยู่ในห้องติดแอร์ออฟฟิศเล็กๆของเธอ ในโรงงานส่งของ และส่งสินค้าของเธอ และเธอ กำลังมองไปที่ยุทธ เด็กหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบห้า ปี ที่เขากำลังที่จะถอยรถกระบะส่งของ เข้ามาเก็บในด้านหลังของโรงงานของเธอ ยุทธ เด็กหนุ่มน้อย เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ทำโอทีในวันนี้จนถึงสามทุ่ม เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ตั้งอกตั้งใจทำงาน จนเธอเองก็แอบชมเขาอยู่บ่อยๆ ยุทธ เด็กหนุ่มน้อย เขาเป็นหนุ่มน้อยที่หน้าตาดี ผิวขาว เขาสูงราว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ผมสั้นทรงสกินเฮด กับรอยสักที่แขนทั้งสองข้างของเขา มันดูเซ็กซี่มาก มันโดนใจสาวใหญ่อย่างเธอซะจริงๆ ยุทธ เด็กหนุ่มน้อย เขารูปหล่อ และมีสาวๆมากมาย มารุมกันจีบเขาอยู่เสมอ เพราะนอกจากที่เขาจะหน้าตาดีแล้ว เขายังเจ้าชู้ และหว่านเสน่ห์ไปทั่ว จนเธอเองก็แอบชอบเขาอยู่ไม่น้อย ส้ม สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอเป็นแม่ม่ายสายเปลี่ยว สายเหงา และเธอรู้สึกว้าเหว่อยู่บ่อยๆ ก่อนที่เธอจะได้รู้จักกันกับเขา หลังจากที่เข้ามาสมัครงานที่โรงงานของเธอ เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ เขาทำให้ใจของเธอเต้นแรง และกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เธอตกผู้ม่ายมานานหลายปี และหลายครั้ง ที่เขาช่วยให้ความเหงาของเธอ ได้ผ่อนคลายลง เขารู้ใจสาวใหญ่อย่างเธอ ว่าเธอต้องการอะไร แบบไหน และเมื่อไหร่ ส้ม สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอดูจะมีความสุขมาก ในทุกๆครั้งที่เธอได้อยู่กับเขา กับรูปร่างที่สูงใหญ่ เต็มไม้เต็มมือ บวกกับความแข็งแรง กลัดมันของเขา มันทำให้ใจของเธอละลายลงได้เลยทีเดียว หยุด เด็กหนุ่มน้อย เขาจอดรถแล้ว และเขา กำลังที่จะเดินมาหาเธอที่ออฟฟิศ ในขณะที่เพื่อนๆร่วมงานของเขา ได้พากันกลับบ้านหมดแล้ว ถุงอะไรล่ะคะ ซื้ออะไรมาฝากเจ๊ล่ะคะ ส้ม สาวใหญ่วัยสี่สิบห้าปี เธอกล่าวถามเด็กหนุ่มออกไปเบาๆ พร้อมกับยิ้ม และสบตากับเขาอย่างหวานซึ้ง เขาเอามือ ยกสิ่งนั้นขึ้นมาให้เธอดู มันก็คือกล้วยหอมทองลูกใหญ่ ที่กำลังสุกงอม หอม น่ากิน กลิ่นของมัน ยั่วยวนใจของเธอ จนเธอน้ำลายสอเลยทีเดียว ยุด เขายื่นกล้วยหอมทองลูกใหญ่ยาวให้กับเธอ พร้อมกับยิ้มเล็กน้อยที่มุมปากของเขา และส้ม เธอก็เอามือนุ่มๆของเธอ ค่อยๆประคองจับเอากล้วยหอมเบาๆมันลูกใหญ่มาก และเธอ คงจะใช้เวลาในการกินกล้วยหอมนานแน่ๆ จากการประเมินของเธอ เธอเอามือซ้ายของเธอ เอื้อมไปปิดไฟในห้องออฟฟิศของเธอ จนเหลือเพียงแค่แสงสลัวๆจากไฟฟ้าด้านนอก ของตัวโรงงานของเธอ ส้ม สาวใหญ่วัยสี่สิบห้าปี เธอปิดไฟกินกล้วยหอมทองที่แสนอร่อย หวาน หอมอย่างเพลิดเพลิน กับรสชาติที่แสนพิเศษ ที่สาวใหญ่วัยเหงาอย่างเธอ กำลังจะได้รับอย่างเต็มที่ กับเสียงฝน ที่มันเริ่มจะตกปล่อยๆขึ้นมาอีกแล้ว ส้ม สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอสบตากับยุทธ ในแสงไฟที่สลัวสลัว กับบรรยากาศที่เป็นใจ ในค่ำคืนที่พิเศษที่สุด อีกคืนหนึ่งของเธอ